ใครอยากเป็นเจ้าของตึกไว้ปล่อยเช่า ครั้นตัวเราจะสร้างใหม่ก็ปวดหัว ค่าต่อเติมบานเบอะเยอะชัวร์ๆไม่ต้องกลัวมีตึกนี้ พี่ซื้อเลยครับผมทุกคนครับ สวัสดีครับ บีมนะครับผมบีมเรียลเอสเตทนะครับผมวันนี้พาทุกคนมาชมอาคารพาณิชย์2คูหา ขายพร้อมกิจการห้องเช่านะครับ ที่นี่นะครับมีทั้งหมด 6 ห้องนะครับผมขายพร้อมสัญญาเช่าเลยนะ ค่าใช้จ่ายการเช่าอยู่ที่ 3,200 บาทถึง 3,500 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้คือเต็มทุกห้องนะครับทุกคนนะ เจ้าของขายเพราะว่าอยากจะกลับบ้านไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม แล้วก็เขามีกิจการห้องเช่าแบบนี้หลายที่นะ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลามาดูแล เพราะฉะนั้นนะครับ หาคนมาดูแลต่อนะครับผมก็อาจจะเป็นคุณลูกค้าก็ได้นะ ที่นี่เนี่ยเขามีความกว้างครับของพื้นที่ของเขาเนี่ย 50 ตารางวานะครับ แล้วก็นอกจากกิจการให้เช่านะครับผมก็จะมีที่อยู่อาศัยด้วยนะครับผมที่อยู่อาศัยที่นี่เขามีทั้งหมด 2 ห้องนะครับ 2 ห้องใหญ่กันเลยนะครับ แล้วก็ เขาจะมีครัวด้วยนะครับผมมีบริเวณครัวด้วยนะ ส่วนด้านล่างของเขานะครับก็จะทำเป็นร้านอาหารนะทำเป็นร้านอาหารทำเป็น นั่งชิลก็ได้นะครับในตอนเย็นๆนะ แล้วเขาก็ยังมีระเบียงด้วยนะครับทุกคนนะ อย่างที่เห็นกัน เดี๋ยวบีมจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นบริเวณ อาคารพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์2คูหาหลังนี้นะ ปกติเขาก็ทำเป็นร้านขายของชำนะครับ แล้วก็มีขายอาหารตามสั่งนะครับ นะ ก็ ข้างบนนะคะ เขาจะปล่อยเช่านะ เขาได้มีการต่อเติมนะครับผมหมดไป หลายล้านเลยนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเกือบ2ล้านได้นะครับ ในการที่จะรีโนเวทต่อเติม ตรงนี้นะครับผมก็เขาจะมีด้านข้างด้วยนะครับ จะเป็นทางขึ้นอาคารนะครับผมไปทางด้านหลัง นี่ก็คือทางขึ้นอาคารนะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เขาเช่าห้องนะครับผมได้ขึ้นไปบริเวณห้องพักของเขาโดยที่ไม่ได้รบกวนบริเวณด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าของบ้านนะ ก็เขาจะมีทางขึ้นตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำ2ห้องนะ สุขาหญิงสุขาชาย นี่นะครับ ก็เป็นบริเวณร้านอาหารนะครับ ร้านขายของชำของเขานะครับผม เดี๋ยวบีมพาขึ้นไปดู ด้านในกันครับ นี่นะครับ เราก็มาดูด้านในนะครับผม ที่นี่เขาก็มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เขาจะมี ห้องนอนอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นะ แล้วเขาก็มีห้องครัวด้วยครับ นี่นะครับ นี่ บีมจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนกันครับ นี่นะครับผมขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับ ก็ นี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งของเขานะครับผม ส่วนทางทะลุไปนะครับ ทางห้องพักนะครับ ก็ จะมีทาง ลับตรงนี้นะครับทุกคน นี่คือทางออกด้านนอกนะครับ ที่บีมพาดูเมื่อกี้ นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับ 3 ห้องเลย นี่นะครับ โดยที่มีมิเตอร์ทุกห้องครับ ส่วนชั้นต่อไปนะครับทุกคน นี่ก็เป็นห้องพักเหมือนกันนะครับผม มีทั้งหมด 3 ห้องเหมือนกันครับ พร้อมมิเตอร์พร้อมเลย ชั้นบนสุดนะครับ ชั้น 4 ก็จะเป็นดาดฟ้านะครับทุกคน แบบนี้นะครับ กว้างอยู่เหมือนกันครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมอาคารพาณิชย์2คูหาหลังนี้นะครับผมก็ติดต่อบีมมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ที่นี่นะครับผมขายพร้อมสัญญาผู้เช่าเลยนะครับ เต็มทุกห้องครับ ก็ ใครที่อยากเปิดกิจการและอยากที่จะอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม เราซื้อบ้านนะครับผมอย่าได้มีบ้านอย่างเดียวเนาะ ต้องมีกิจการพร้อมด้วยนะครับผมจะได้ทำรายได้ทำกำไรกับที่นี่ได้นะครับ ไม่เปล่าประโยชน์เนาะ วันนี้นะครับคุณบีมลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ